อันนี้นะคะเป็นงาขาวคั่วนะคะ แล้วก็บุบเนี่ย ไม่ต้องละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือลงไปนะคะ ตัวขนมถั่วแปบนะคะ จริงๆก็ต้องเป็นมะพร้าวที่ขูดขาวเนาะพอดีของพี่อ้อยไม่มีนะคะ พี่อ้อยมีแบบนี้เนาะ ก็เลยทำแบบนี้นะคะ เพราะอยากทานเนาะ อันนี้จะเป็นของลูกนะคะ แต่ของพี่อ้อยพี่อ้อยจะไปใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวถั่วแปบเนาะบางที่นะคะเขาก็ ไม่ห่อนะคะไม่ในความหมายที่ว่าไม่ห่อเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าบางที่เขาจะ ต้มแป้งนะคะ แล้วก็คลุกกับถั่วนะคะเขาจะทำแป้งเป็นแผ่นบางๆอย่างเงี้ยนะคะ ต้มแล้วก็นำมาคลุกกับถั่วเนาะพี่อ้อยก็เมื่อวานนี้นึ่งถั่วไว้ ซื้อมาทิ้งไว้ในบ้านนะคะ อยากทานอะไรก็จะได้ทำทานนะคะ ตัวแป้งนะคะจะเป็นแป้ง ข้าวเหนียวนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวจะได้ไม่เละมากหรือว่าจะไม่เหนียวเกินไปนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยทำตัวนี้ให้ดูก่อนเนาะ นี่นะคะ แป้งสุกแล้วนะคะ ก็นำมาคลุกแบบนี้ได้เลย เพราะบางคนเขาก็ไม่ห่อนะคะ เพราะว่าการห่อมันไม่ใช่ห่อง่ายๆนะคะ เพราะว่าข้างในจะต้องใส่ไส้เนาะ บางคนก็ทำง่ายๆก็จะคลุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำไปคลุกกับมะพร้าว ถ้าทำขายนะคะ ก็เน้นให้เป็นมะพร้าวขาว ขูดนะคะ แต่ถ้าทำทานเองนะคะ ก็ แบบนี้ก็โอเคนะคะ แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ